อ้าวกราบสวัสดีพี่น้องป้องปายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภ เบิดเปลือได้ขน่อยเด้อ เช้านี้ก็เป็นเช้าของวันศุกร์ที่ 14 เดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2566 เนาะพี่น้องเนาะ เอาก็มาพบพ้อกัน วันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์พี่น้อง ลาวพัฒนาฮานอย แต่ว่ามื้อนี้มีเรื่องแปลกๆ เกิดมาปู่นาคอายุ 58 ปีแล้ว ก็ยังบ่ทันเคยพบพ้อสิ่งมหัศจรรย์เหล่านี้กับหูกับตาจักเทื่อ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ เห็นกับหูกับตาเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องป้องปายเบิดทุกผู้ทุกคนนั่นละ ครับเกิดมาก็อายุ 58 ปีแล้วพี่น้องบ่เคยเห็น สิ่งมหัศจรรย์อันนี้เกิดขึ้นจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ มันสิเป็นอีหยังเดี๋ยวปู่นาคสิพาไปเบิ่งดอกอยู่ท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็เข้ามาแล้วก็จะลืม หนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับปู่นาคในจักหน่อย โดยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ พี่น้องสุดท้ายแล้วก็ กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อที่พี่น้องสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ ตัวเลขเด็ดๆจากทั้งช่องปู่นาคมหาลาภพี่น้อง สิ่งมหัศจรรย์ที่ปู่นาคว่านี่ คือเมื่อวานนี่ทางทีมงานลานถ้ำเนี่ย พากันไปตัดหญ้าพี่น้องอยู่วัดป่า ธุดงค์ วัดป่าธุดงค์ยางซองของเฮาเนาะพี่น้องเนาะอยู่ใกล้นี่ละวัดหม่องที่ปู่นาคเคย ไปทำบุญ ไปวัดไปว่าแล้วก็ไปตัดหญ้านะเมื่อวานนี่ทีมงานไปตัดหญ้าพี่น้อง ทีมงานนี่ไปตัดหญ้า ไปพบพ้อ สิ่งมหัศจรรย์พี่น้อง พี่น้องเคยเห็นบ่กบมีทั้งหมดห้าขาพี่น้อง <laughs> กบมีทั้งหมดห้าขาเนาะพี่น้องเนาะ ทีมงานก็ได้ถ่ายรูปจับไว้แต่ว่าตาปู่นาคก็ไม่ปู่นาคเบิ่งกับปู่นาคก็เห็นอยู่ แต่ว่ามันมีตัวไหนเนี่ย แต่ว่าปู่นาคก็ พิจารณาซ่อมมึงว่า กบกับหานี่ ห้าขาเนี่ย มันมีห้าขา มันเกิดมหัศจรรย์อีหยังแต่ว่าคำว่าสัตว์ประหลาดนะพี่น้องเนาะสัตว์ประหลาดเนาะ สัตว์ประหลาดเดี๋ยวสิให้พี่น้องฟ้องไป เข้าไปรับชมไปรับฟังนำกัน ไปเบิ่งนำกันว่า กบห้าขา มันสิเป็นจังไหน มันสิออกมาในทางไหนคันพี่น้องตาดี พี่น้องก็สิเห็นเลขแต่ว่าสุดท้ายแล้วปู่นาคก็สิสรุปว่าปู่นาคเห็นตัวไหนพี่น้องป้องไปเห็นตัวใดก็ไปพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ลาวพัฒนาและฮานอยส่วนตาปู่นาคเห็นแล้วใดเป็นตัวใดแล้ว เดี๋ยวปู่นาคสิบอกให้ท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อเอาอย่าลืมพี่น้องน้อยๆกำหนึ่งกำลังแรงแชร์แรงใจ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์สุดท้ายแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ใดที่สิติดต่อช่วงนี้ปู่นาคยังว่างอยู่เด้อพี่น้อง ว่างจนฮอดวันที่ 22 22 28 31 ปู่นาคติดงานบวงสรวงแล้ว ช่วงนี้ไปนี่หาวันที่ 22 นี่ยังว่างอยู่พี่น้อง พี่น้องป้องปายผู้ใดอยากจะขึ้นเฮือน เฮือนใหม่บ่ หือสู่งานแต่งก็อิหยังแล้วก็แล้วแต่นะพี่น้องเนาะ ติดต่อปู่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่า กบห้าขามันเป็นจังไดพี่น้อง เอาไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ครับ นี่คือลักษณะของกบห้าขาพี่น้อง สองขาหลังบ่เป็นอีหยังพี่น้อง บัดสองขาหน้า บัดขาทางด้านขวามือ บัดมีขาน้อยๆอ่อนๆออกมาอีก เป็นห้าขานะพี่น้องเด้อ เป็นห้าขา เกิดมาปู่นาคก็บ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้อง หาก็เคยเห็นนี่ละ พี่น้องสังเกตเบิ่งคางกับท้องเพิ่นเด้อ มีตัวอีหยังแน่ สำหรับปู่นาคนั่นมีเลขในใจไว้ให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเฮาแล้ว มีเลขในใจไว้ให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเฮาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เลขลาวพัฒนาตลอดถึงฮานอยมื้อนี้พี่น้อง บ่ได้จุดธูปยาก มื้อนี้กบให้โชค กบนำโชคพี่น้อง มื้อนี้กบนำโชค กบนำโชค พี่น้องป้องปายพิจารณาเบิ่งเอาว่า มันมีตัวใดแน่ มันเป็นจังใดแน่ ส่วนปู่นาคแล้วนั้น เห็นแล้วว่ามันมีตัวใดเป็นตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเห็นบ่ทันชัด เดี๋ยวสิมีภาพอีกภาพหนึ่งที่เพิ่นสิค่อยชัดขึ้นมา อันนี้ปู่นาคเห็นว่าพากันไปตัดหญ้าอยู่ในวัดพี่น้อง พากันไปตัดหญ้าอยู่ในวัด วัดพระธาตุดงยาง บ้านม่วง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีเฮาพี่น้อง ได้เห็นโชคเห็นลาภในวัดพี่น้อง กบห้าขา กบห้าขาพี่น้องเอ้ย เกิดมาปู่นาคก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ ก็เห็นนี่ล่ะกบห้าขาเนาะพี่น้องเนาะ อัศจรรย์ใจโอแตงโมพวกหมูมังเพิ่นว่า อัศจรรย์หมู่ช้างบินข้ามแม่น้ำของพี่น้องเอ้ย อัศจรรย์มันแต่ช้างบินข้ามแม่น้ำของ คันได้แล้วอย่าเสียลืมคนจนผู้ขี้ควายค้อนกล้า เพิ่นว่า ปู่นาคก็จื่อบ่ค่อยได้ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเว้ามาจาจี้จวยให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเฮา พี่น้องเห็นตัวใด ตาดีกว่าปู่นาคก็บอกปู่นาคนี่เด้อ ว่ามันเป็นตัวใด ว่ามันเป็นจังใด ถ้าสำหรับตาปู่นาคแล้ว เห็นแล้วพี่น้องว่ามันเป็นตัวใด ว่ามันมีตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องป้องปายเบิ่งกันคักๆซะก่อน เบิ่งกันคักๆซะก่อน เบิ่งกันคักๆซะก่อน เบิ่งได้แล้วกะตีพิจารณาออกมาให้ปู่นาคเบิ่งแน่ เนี่ย เอามาให้ปู่นาคเบิ่งแน่ เฉพาะมื้อนี้ดิ ลาวพัฒนา ตลอดถึงฮานอยเนาะพี่น้องเนาะ ตลอดถึงฮานอย ให้พี่น้องป้องปายเฮามีโชคมีชัยกับกบนำโชคพี่น้อง กบมหัศจรรย์ กบนำโชคพี่น้องเอ้ย เกิดมากะอายุ 58 ปีแล้วยังบ่ทันเคยเห็นกบห้าขาจักเทื่อพี่น้อง หาก็เห็นนี่ละ หาก็เห็นเนาะพี่น้องเนาะ เอาเข้ามาเบิ่งพี่น้องว่ามันเป็นตัวใด มันเป็นจังใดเนาะ สำหรับปู่นาคแล้ว ตีให้พี่น้อง สิตีให้ กบก็เป็นเก้าพี่น้อง กบก็เป็นเก้าเนาะพี่น้องเนาะ กบมีห้าขาก็เป็นห้าพี่น้อง กบมีห้าขาก็เป็นห้า ตัวเพิ่นยื่นออกมาเนี่ยก็สองขาเนี่ยก็เป็นเลข 2 พี่น้อง ปู่นาคตีให้ 952 นะพี่น้องเนาะ 259 952 259 ก็ให้พี่ให้น้องเฮาไปพิจารณาเอาเด้อ มักอาจังจัด ขัดกะจังผ่านเนาะพี่น้องเนาะ แต่สำหรับปู่นาคแล้วเห็นเป็นตัวนี้ พี่น้อง ตีไปเป็น 952 259 เอาให้พี่น้องเฮา พี่น้องป้องปายเข้ามารับชมรับฟังนำกันมื้อนี้ ให้เฮงๆ มันๆ ให้ร่ำๆ รวยๆ ให้ถูกหวยฮานอยลาวพัฒนา สองตัวล่างสามตัวมื้อนี้ เอาสำหรับคลิปนี้ปู่นาคกะฝากพี่ฝากน้องฝากป้าฝากลุงไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมหนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ สุดท้ายแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเอาไว้เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อที่พี่น้องสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ ตัวเลขเด็ดๆ จากทางช่องปู่นาคมหาลาภ สำหรับคลิปนี้ปู่นาคต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ